สวัสดีค่ะ หาคู่เทียบไม่ได้ หามาแล้วแล้วก็ไม่ใช้เขาครั้งหน้าพอมีออเดอร์ก็จะไปหาอีกเขาก็ไม่ยอมเสนอราคาให้ คุณมีวิธีแนะนำไหมว่าจะเอาไปพูดกับหัวหน้ายังไงดี พูดกับ audit ยังไงดี ไอ้เรื่องเนี้ย ง่ายนิดเดียวเลย คุณ present อย่างเดียวเลยเรื่องนี้ก็บอกกับหัวหน้าคุณว่า เฮ้ย ถ้าเกิดคุณไม่แบ่งการซื้อไม่ balance supplier บ้างเนี่ย มันไม่มีใครเสนอราคามาให้นะ เขารู้อยู่ว่าขอมาก็ไม่ได้ซื้อ สามสี่ ครั้งแล้วก็ไม่ได้ซื้อ บางทีมันเสียเวลาทำงานเขา คือทำให้เขารู้ได้ว่าเฮ้ยมามุกนี้อีกแล้ว เขาจับไต๋ได้เขาก็โอ้ไม่ทำดีกว่าเสียเวลา ดังนั้นคุณก็ต้อง balance supplier ถ้าอยากให้เจ้าอื่นเขาเสนอราคามาให้คุณบ้าง คุณก็ต้องไปบอกหัวหน้าคุณ อันนี้เป็นคำถามจากคุณพิทักษ์ แกถามครูแกมีประเด็นเรื่องนี้ ว่าหาคู่เทียบแล้วซัพพลายเออร์ไม่ยอมเสนอราคาให้เพราะว่ารู้ว่าเอามาเป็นคู่เทียบ อ่ะ ก็วิธีเนี้ยช่วยได้ คนที่เขาทำงานเป็นอ่ะเขาจะรู้เขาจะไม่ดื้อดึงขนาดนั้นเฮ้ยเธอต้องหามาหามาให้ได้ ก็ทั้งๆที่รู้แล้วหามาแล้วไม่ใช้มันก็เป็นอย่างเงี้ย คนเราถ้าทำแบบนี้ไปบ่อยๆ เซลล์เขาเห็นว่าเฮ้ยเสนอมากี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ไม่ได้ เห็นแล้วเป็นแบบนี้ตลอดเลย ดังนั้นฉันก็ไม่ให้และไปทำอย่างอื่นที่มันมีมูลค่าที่มันได้ value ดีกว่า เขาก็เป็นอย่างนั้นได้ไง ดังนั้นถ้าเกิดคุณมีเคสอย่างเงี้ยครูขอให้คุยแบบนั้น หรืออีกวิธีนึงคุณต้องมาดูของที่คุณซื้อน่ะมันเป็นซัพพลายเออร์น้อยรายหรือเปล่าที่ขายวัสดุขายสินค้าตัวนั้น บางทีมันอาจจะเป็นผู้ขายรายเดียวที่เป็นตัวแทนของต่างประเทศที่ขายแบรนด์นั้นก็ได้ แล้วคนอื่นๆที่เอาไปขายต้องมารับจากคนนี้ไปขายเท่านั้น ไอ้อันเนี้ยก็เอาประเด็นไปคุยกับเขาได้ว่าเฮ้ยเนี่ยมีซัพพลายเออร์เจ้าเดียวไว้ที่ซื้อตรงจากต่างประเทศเลย แต่ถ้าให้ไปซื้อเจ้าอื่นมันก็ราคาแพง คุณก็ต้องมีอะไรที่ present บอกเขาอย่างนี้ ครูบอกเลยในเรื่องเนี้ยคุณต้องอย่าขี้เกียจหาคู่เทียบ อย่าขี้เกียจคุยเรื่องสเปค ถ้าสเปคมันไม่ได้ซับซ้อนมาก ครูว่าใช้ pattern mail อันเดียวหาซัพพลายเออร์หลายๆเจ้า ก็ส่ง pattern นั้นไปทุกเจ้า ทุกเจ้า ทุกเจ้า โดยที่คุณไม่ต้องพิมพ์กันใหม่ทุกครั้ง เอาแค่ครั้งเดียว ส่งไปหาเขาเลย ครูทำแบบนี้ประจำ แต่ก่อนครูก็เจอเคสอย่างเงี้ย เบื่อหาคู่เทียบหามาก็ไม่ได้ใช้ แต่ตอนหลังอะรู้แล้วยังไงก็ต้องทำครูก็ใช้มุกเนี้ย คือพิมพ์แค่ครั้งเดียว ทุกบริษัทครูก็จะใช้ pattern mail เนี้ยตลอดเลย อย่างครูหาราคาตัววัดอุณหภูมิ ครูก็จะพิมพ์เมลมาหนึ่งอัน ตัววัดอุณหภูมิสเปคอะไรจำนวนอะไรเท่าไรอะไรร่างเมลมาหนึ่งอัน แล้วครูก็ไปหาซัพพลายเออร์ในอินเทอร์เน็ตว่ามีเจ้าไหนขายบ้าง ก็เอาอีเมลของเซลล์มาของ customer service มา ก็เอามาใส่แล้วก็ส่งใส่แล้วก็ส่งใส่แล้วก็ส่งเป็นสิบสิบเจ้าอ่ะ บางทีก็โทรหาครูหกเจ็ดเจ้าก็มี บางทีสามเจ้าก็มี ส่งไปให้เยอะเข้าไว้ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าใครเขาได้รับบ้างไม่ได้รับบ้าง ครูจะใช้มุกเนี้ยประจำมันก็ได้คู่เทียบมาตลอด แล้วพอได้คู่เทียบมาเสร็จให้คุณเก็บ record ตรงนั้นไว้ว่าโอมีคู่เทียบพวกเนี้ยมา แล้วครั้งหน้าถ้ามันมีอีกคุณก็ค่อยคุยกับเขาอีก หรือไม่งั้นคุณก็ถามราคาไว้ได้ว่าเฮ้ยราคาเนี้ยยืนได้ถึงเมื่อไหร่ คุณก็เก็บราคานั้นไว้ ถ้ามันมีออเดอร์ในลักษณะนี้มาอีกช่วง period นี้คุณก็ไม่ต้องไปขอราคาใหม่ ก็ราคามันยังยืนอยู่เท่านี้ ก็บอกเขาได้ การที่คุณจะไปบอกหัวหน้า คุณก็ต้องมีหลักฐานอะไรไปบอก ก็เอา detail ที่คุณหานี่แหละไปบอกเขา แล้วเรื่องการตอบ audit เนี่ยไม่ยากเลยนะ มีคู่เทียบแค่หนึ่งเจ้าเทียบกับเจ้าที่ซื้อเนี่ยง่ายมาก ในอินเทอร์เน็ต search ไป ราคาอะไรที่มันโผล่ขึ้นมา คุณปริ้นมาแล้วก็แนบได้เลยบอกเนี่ย ราคานี้เป็นคู่เทียบแล้วเขาก็มาว่าอะไรคุณไม่ได้ก็คุณมีคู่เทียบแล้วครูก็ใช้แบบนี้เหมือนกัน ถ้าเกิดครูหาคู่เทียบอะไรไม่ได้ ครูก็ปริ้นมาจากอินเทอร์เน็ตที่มันมีราคาก็เอามาแม็กแนบ แล้วครูก็บอกว่าโทรคุยแล้วเบอร์นี้เบอร์นี้ มันก็มีเบอร์ในนั้นจริง มันก็มีราคาโชว์จริง ในอินเทอร์เน็ตมีราคาเกือบหมด บางทีใน Shopee ยังมีเลย Lazada ยังมีเลย ก็ปริ้นมาก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็ปริ้นมาแนบ ก็มันเป็นคู่เทียบอ่ะ มันผิดกติกาที่ไหน มันก็ไม่ผิด อ่ะ อันเนี้ยมันก็ใช้ได้ วิธีแก้เรื่องเนี้ยคุยอย่างเดียว ไม่ต้องเก็บไว้ในใจ ไม่ต้องอึดอัด แต่ตอนที่คุณจะไปคุย คุณก็ต้องมี solution ให้เขา มีทางแก้ให้เขาว่าเฮ้ย คุณจะทำเป็นแบบนี้โอเคไหม เพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ มันก็มีใครเสนอมาให้ อย่างเช่น balance supplier แบ่งการซื้อ คุณก็ต้องไปเสนอเขา ถ้าคุณเงียบไม่พูดอะไร แล้วปล่อยให้ปัญหามันกดดันคุณอยู่อย่างนั้น คุณอาจจะเครียด คุณก็ต้องหาทางออกตรงนี้ด้วย แล้วก็ไปคุยด้วยว่าเขาจะมีวิธีแก้ยังไง หรือว่าในเคสเนี้ย คุณลองคุยกับหัวหน้าคุณก็ได้ว่าเฮ้ย เนี่ย ฉันหาราคามาแล้วหลาย ๆ เจ้า แต่แต่ละครั้งเราก็ไม่ซื้อเขาเราซื้อแค่เจ้าเนี้ยพี่มีวิธีแนะนำไหมอ่ะจะแนะนำผมยังไง คุณก็ไปถามเขาได้ถามตรงๆ ด้วยความซื่อของคุณ คุณไม่รู้ ก็ดูซิว่าเขาจะมีไอเดียอะไรมาให้คุณหรือเปล่า แต่ถ้าถามครูไอเดียครูมีประมาณเนี้ยสรุปก็คือคุณต้อง balance supplier แบ่งการซื้อ คุณถึงจะมีคู่เทียบไปเรื่อยๆ คือให้ซัพพลายเออร์เขามีกำลังใจบ้าง เวลาขอราคาเขาไป อ่ะ อันนั้นวิธีที่หนึ่ง แล้ววิธีที่สองดูว่าสินค้ามันเป็นสินค้าน้อยรายหรือเปล่า ถ้ามันน้อยราย คุณก็คุยกับหัวหน้าคุณเฮ้ยมันน้อยรายว่ะ ยังไงต้อง balance แล้วแหละ ถ้าอยากมีคู่เทียบ แต่ถ้าไม่อยากมีคู่เทียบก็ต้องหาวิธีมาบอกผมว่าจะเอายังไง ตอนนี้ผมคิดได้แค่นี้ก็บอกเขาไป แล้ววิธีที่สามที่ครูบอก คุณก็หาร้านค้าในซัพพลายเออร์ที่มันขายของที่คุณซื้อหลายๆเจ้า แล้วก็ทำเมลมาหนึ่งเมล แล้วก็ใช้ pattern นั้นส่งไปทุกเจ้าทุกเจ้า หาไว้หลาย ๆ เจ้า ส่งไปหลาย ๆ เจ้า มันก็มีคนติดกับดักคุณมาเองนั่นแหละครูใช้มุกนี้ประจำแล้วได้ราคามาแล้วคุณก็ถามเขาว่ามันยืนราคาได้ถึงเมื่อไหร่ ถ้ามันมีออเดอร์มาใกล้ ๆ นี้อีก คุณก็ไม่ต้องไปขอราคาใหม่ก็ใช้ราคานี้เลย ก็ประมาณนี้ค่ะ ข้อสรุปครู ยังไงก็เรียนรู้เยอะ ๆ นะคะ พัฒนาตัวเองเยอะ ๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าหน้าที่จัดซื้อคนคุมหัวหน้าผู้บริหารเจ้าของบริษัท ถ้าคุณได้ดูครูก็เอา trick เอาเทคนิคไปต่อยอดไปบอกต่อนะคะ ครูก็อยากให้คนทำจัดซื้อเก่งขึ้นทุกคน ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้จากใจ Kruthanya ค่ะ